อ่ะมาสำบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ปองปายทุกผู้ทุกคนมาพบพ้อกับ บ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้องกับเมนูเก่า กับเลือด อ่ะก้อยขมพี่น้อง อ่ะขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเนาะครับเนาะอ่ะมักไผมักมัน อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องบ๋อมบ่าวภูไทได้พี่น้องใน YouTube คลิปเรียว TikTok เนาะพี่น้องอ่ะบ่เบาไลน์ ลุยกันเลยกินข้าวแล้วก็จะ หาลุยงานต่อพี่น้อง อันนี้ก็สิฟักเลือดใส่น้ำแน่จักหน้อยมื้อนี้ แต่ว่าขมอำลำแน่พี่น้องเลย ก็รอยเลือดคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดจังไดแนวมันมัก อืม มะระขี้นกอ่อนๆหน่อยๆ อืม เขือพวงก็พอดีเลยพี่น้องอ่อน อืม ขอสวดจะคำก่อน สดเอานะ พี่ให้น้อง บ่เผ็ด บ่เผ็ดก็ต้องใส่ลูกโดดตัวเนาะอืมอืม จัดกำใหญ่ๆพี่น้อง อุ้ย อืม กินยำได้ก็แซ่บยำนั้นพี่น้องเอ้ยของเรามัก คนไทยบ่มักกินยำได้ก็บ่แซ่บเด้ หืม สดเอามันจึงได้อรรถรส อืม หืมก่อนเลือด อืม ยามไหนก็แซ่บยามนั้น อืมข้าวเหนียวฝีมือ อืม เจอลูกโดดสองหน่วยเผ็ดๆแล้วพี่น้องนะ อืม เป็นยังไง อืม อ๋อ อืม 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 หืม คำสุดท้ายพี่น้องเลยเพื่อพี่เพื่อน้องแล้ว คือจิบเขาอะ เอา คลิปนี้ก็พอแค่นี้พี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็เบิดแค่นี้ และคลิปหน้าจะเป็นคลิปหยัง โปรดติดตามชม ขอลากันเพียงแค่นี้สบายดีสวัสดีครับ